สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านเนาะค่ะเนาะ มาอยู่กับเราช่องน้องเพิ่มพูน Channel เด้อจ้ะ วันนี้ขอขอบพระคุณคุณแม่ เอฟ ซี นะคะขอขอบพระคุณคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่ที่มอบผลไม้ กับคุณเสือคุณสิงห์เนาะเอามาให้แล้วแม่ขวานก็ ป้อนแล้วเนาะค่ะ ขอขอบพระคุณคุณแม่นะคะ เอาเอากินตรงนี้เลยพ่อเอาวางตรงนั้นเลย อืม ขอขอบพระคุณนะคะขอขอบพระคุณทุกท่าน ชายเพิ่มเนาะค่ะชายเพิ่มนอนแล้วเด้อค่ะนอน นอนสามสี่ครั้งแล้วนะคะวันนี้ เมื่อคืนไม่ค่อยได้นอนนะคะ พอกลางวันก็นอนสามครั้งสี่ครั้งแม่ควานก็ถ่ายไปแล้วช่วงเช้าเช้าหนึ่ง นอนดีอยู่เด้อค่ะคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะเนาะน้องก็ น้องก็ร่าเริงแจ่มใสดีนะคะน้องก็น้อง ก็เหนื่อยบ้างเพลียบ้าง นิดๆหน่อยๆแล้วเมื่อคืนไม่ค่อยได้นอนตอนกลางวันวันนี้นอนนอนดีมากนะคะ ลุกขึ้นมาเลยชายเพิ่มลุกขึ้นมากินอาหารเร็ว นู่นเด้อค่ะพี่น้อง อยู่ทางโน้น อู้ตื่นแล้วค่ะตื่นแล้ว <laughs> เป็นช้างเผือกเลย ในตุ๊กตาเขาพ่อ
เดี๋ยว เดี๋ยว
นี่ไงตุ๊กตาเนี่ยเอาโยนมาให้เขาหน่อย โอ้ดูตาสิ โยนมาทางนี้โยนมาทางโน้นโน้นโน้นทางโน้น
ไปโน่นไปโน่นไปโน่น
โอ้แล้วเอากระมังออกทำไม
มันเหยียบ
มานี่ชายเพิ่มดูซิเห็นไหมชายเพิ่มเล่นเหยียบของแม่ทิ้งนะโอ้ย มาทางนี้ลูกมา มานี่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 
กำลังตื่นอยู่
<laughs> กำลังซื้อเด้อค่ะพี่น้องโอ้เหยียบกล้วยหมดแล้วพ่อจะเอาออกจากกะละมังทำไม
มันหมดแล้วครับเดี๋ยวมันกิน จะกินให้ถ้าเราไม่ป้อนมันเหยียบ กำลังตื่นกำลังตื่น
ต้องกินกับหญ้า ของหวานต้องกินกับหญ้านะคะเดี๋ยวเราป้อนไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะถ้าให้เขาทีเดียวเขาก็จะเหยียบทิ้ง
เอาคุณเพิ่ม
เหยียบทิ้งแล้วเห็นไหมบอกว่าอย่าเอาออกจากกะละมังเมื่อกี้กินอยู่ในกะละมัง
จะมาดึงไปเนาะ แม่ก็ได้
มานี่เร็วมานี่เร็วนี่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  ตุ๊กตา เพิ่ม เดี๋ยวเอาพวงมาลัยมาสิ <laughs> เอ้ย เล่นแล้วเด้อค่ะเล่นแล้วเล่นแล้ว ยังตื่นเต้นที่บ้าง อุ้ย
พอพอ นี่เขาข้องหมูอะไรให้มา ข้องหมูอะไรให้
<laughs> เขาพวงมาลัยต้อนรับชายเพิ่ม
ไปเป็นสัญญาสายันเลย
<laughs> เอาออกแล้วด้วยค่ะพี่น้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เป็นแม่ด้วย โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตุ๊กตาโอ้ยแม่ก็ดึงเอาออกเลยนู่น
มาไปเลยเหรอ โอ้ยเนาะ ช่วยช่วยทำลายนะช่วยทำลาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเนี่ย ทนแล้วทนเฮ้ยไม่เอาเฮ้ยเอาไม่เอา เดี๋ยวทำไมเพิ่มทำไมเล่นแรง พวกบอกวันนี้เงียบ
<laughs> เล่นตุ๊กตาเด้พี่น้องเอาละ เอาเลยได้ค่ะ โอ้ยแม่ แม่เล่นดินทั้งวัน แม่ก็สนุกใหญ่เลยเด้อค่ะ เล่นดินทั้งวัน เราคุณเพิ่ม เราคุณเพิ่มเล่นตุ๊กตา โอ้ย สงสัยสิมักตุ๊กตาตัวนี้อย่างคักเลยค่ะ ถอยลูกถอย <laughs> นอน นอนเคลอะเลยเด้อค่ะนี่ แม่ทองคูณ ถอย เอาหลุดแล้ว
เฮ้ย ไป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 นะ ปีไหนวะ โอ้กูสามเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย สนแล้วสนแล้ว กัดแล้ว มาหรืออะไรจะเพิ่ม
ลาลา
<laughs> เดี๋ยวหนูเอาขึ้นหลังนะ โอ้ขาบกันแล้วเด้อนี่ เชฟ หนูคิดถึงพี่นาโนไหมลูก พี่นาโนอยู่ใกล้ๆเราเอง แต่เราไปหาพี่นาโนไม่ได้เนาะ คิดถึงพี่นาโนจังเลย คิดถึงพี่บัวบานจังเลยครับ อยู่ใกล้ๆกันครับ แต่ยังหาไม่เจอ
หาพี่โรงพยาบาลด้วย
เดี๋ยวสิบกักตัวสิบห้าวันน่ะ ไปหาพี่บัวบานเนาะ โอ๊ยโอ๊ย โยนมาทำไม
เล่นกับผม
ถ้าชอบคลิปนี้เด้อค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่องน้องเพิ่มพูน Channel เด้อจ้า กดกระดิ่งติดตามในเด้อค่ะ ขอขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า